เอาใจใส่ดูแล แต่ลูกมันเลว แท้ๆทำไมมันแย่ อย่างนี้ พอรู้ว่าลูก ใจโหด แต่พอไม่โกรธ ไม่เกลียด หรือแรงบาป มันกลับมาเบียด มันกลับ มาเสียดมาสี เจ้าตัดนิ้ว คอขาด จนเลือดสาด ไหลนอง พ่อมองไอ้ลูกจ้องห้อง จนตาที่มองเริ่มหลี ต้องหยุดเลี้ยงสิ้นลม ก่อนจะโสมจะสุด ต้องหยุดเลี้ยงสิ้นสุด ยกมือที่กุด ขึ้นชิง ไอ้ชั่วช้า มึงฆ่าพ่อ มึงคือ ไอ้ทอ ละพี่ มึงฆ่ากู มึงจะเสียใจที่สุด ไอ้ ไอ้ทอละพี่ และแล้ว